สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้ออื่นวันพระ มื้อนี้วันเสาร์ที่สาม วันเสาร์ที่สามพฤษภาคม สองห้าหกแปด วันเสาร์ที่สาม เดือนพฤษภาแล้วเด้อพี่น้อง พฤษภาคมแล้วจ้า เพิ่นว่าวันที่สิบฝนสิมา มื้อนี้มืดเด้อ มืดฝนล่ะ มืดฝนอยู่เด้อทางนอก จังว่าห้องถ่ายทำยายไปแฮ่งมืดปานแฮ่งมืดเต็ก <laughs> มืดก็เห็นหุงอยู่ดอกเนาะ ท่านผู้ชม ไปเล่น ไปเลาะบ้านหาตามา ไปเลาะบ้านกันดีกว่าบ่ไป ได้หมกม่วงมา เดี๋ยวนี้มะม่วงกำลังเริ่มสุก หมู่ผู้นั้นให้มา หมู่ผู้นี้ให้มา มะม่วงสอสุก แล้วก็มะม่วงไข่ มาบัดข้างบ้านเพิ่นเอิ้นไปเอาอีก ก็เลยได้สองถุง มื้ออื่นก็พอดีสิได้ล้างไปใส่บาตรนำ มื้ออื่นน่ะ มีการทำบวชฟักทองค่ะ บวชฟักทองใส่ข้าวเหนี ใส่ข้าวโพดข้าวเหนียว พอดีเข้ากันอำลำ มื้ออื่นวันพระจ้า ได้เฮ็ดหยังดอก อันนี้ก็เต็มในถั่วนำ ห่อในถั่วนำ กินในถั่วนำเด้อพี่น้อง ได้ไปก็หาปอกผลไม้ก่อน ปอกฟักทองสิบวชฟักทอง มีฟักทองในถั่ว มีแต่ผลหมากรากไม้ ยายไปก็ไปวัดมื้ออื่น พรุ่งนี้วันพระ จักพระจักค่ำดอก พระแปดค่ำบ่ เออ เวียกบ่การงานบ่สร้างดอกยายไปน่ะ เว้าพื้นไปวัดก็มีแต่ไปแต่วันพระ วันบ่พระเป็นหยังบ่ไปใส่บาตรเอา ได้บุญคือเก่า เช้านี้ก็ใส่บาตร ทำบุญน่ะไม่ไปที่วัดก็ได้ ไปที่วัดเป็นเรื่องมาก หมู่ไปวัดนำกันก็บางวัดก็เว้าให้กัน เว้าพื้นกัน ทะเลาะกัน ได้บาตรซ้ำ สู้ใส่บาตรอยู่ในเรือนพู้นแหละ เว้าพื้นพูดถึงว่า บ่มีผู้แต่งพาข้าวว่าซั้น มันบ่แม่นเป็นจั่งซั้นดอก คันว่าเราใส่บาตรให้ยาคูแล้วนะ บ่จำเป็นต้องมีข้าวแต่งก็ได้ อยู่วัดน่ะ มันถึงยาคูแล้ว ยาคูเพิ่นก็เฮ็ดเป็น ไปใส่ถ้วยใส่ชามฉันเอง บ่ต้องไปหามาประเคนเป็นหยังอีกดอก นี่ยังไปแต่งพาข้าวประเคนเพิ่นอยู่ ธรรมดาเราบ่ประเคนอิหยังก็ถึงแล้ว เราได้ทานแล้ว อิ่มอกอิ่มใจแล้ว นี่ผัดไปวัดผัดมีการแม่ออกแม่ตนก็มีการนินทากาเลกัน แม่ออกก็ได้ บ่แม่นว่าวัดบ้านเฮาดอก ที่อื่น บ้านเฮาก็จักว่ามีหรือบ่จักดอกบ่ฮู้ <laughs> ยายไป่ก็บ่ค่อยไปวัดบ่ค่อยไปแต่งพาข้าว ไปก็บ่แต่งเด้ยายไป่นั่งอิงกกเสาเฉย ให้ผู้น้อยผู้หนุ่มเขาแต่ง คือวันพระจั่งซี้คืออยู่ได้ เราเอาอั่นแนวอยากแนวกินเมือลงไปเป็นหม้อก็มาตั้งให้เขา เขาก็แต่ง เราก็นั่งท่ารับพร จั่งซี้เด้อพี่น้อง ยายไป่เฮามาไปวันศีลก็อยากทานของเป็นหม้อเป็นหยังแหน่ มื้ออื่นก็สิเฮ็ดขนมหวานหม้อหนึ่ง เอาผลหมากรากไม้น่ะไปทาน ลูกชายก็ให้บักแงวมา ก็สิห่อไปทานแหน่จักหน่อย จั่งซี้ล่ะ